สวัสดีครับ จากร้าน เอ็ม อาร์ อุปกรณ์เชียงรายนะครับ วันนี้ผมขออนุญาตพามานำเสนอเลื่อยยนต์ตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัวที่เราเอามาเล่นกัน ตั้งแต่เราเปิดร้านแรกๆนะครับ ยุคแรกๆก็จะเป็นในส่วนของตัว TOSAKA นะครับ โมเดล 5200 นะครับ ซึ่งถามว่าตัวนี้ต่างจากตัวเดิมยังไง จริงๆแล้วตัวนี้จะเป็นรุ่น 5200 ที่เป็นตัวอัปเกรดล่าสุด จริงๆแล้วในส่วนของตัวโค้ดรหัสเขาอาจจะมีคำว่า BQ ขึ้นมา BQ 5200 ซึ่งถ้าผม คาดไม่ผิดก็คือ BQ นี่ก็ อาจจะย่อมาจาก Best Quality นะครับ ก็คือว่าเป็นรุ่นที่ 5200 ที่เขาอัปเกรดมาดีที่สุดนะตอนนี้เนาะ ซึ่ง อัปเกรดมาดียังไง ตัวนี้ผมรู้สึกว่าตัวอะไหล่ภายในเขาใช้ อะไหล่ที่คุณภาพสูงนะครับ กับ ตัวงานภายนอกอาจจะคล้ายคลึงตัวเดิมเนาะ ก็ถามว่างานถือว่าสวยเลยนะครับ ตัวนี้พลาสติกเนื้องานพลาสติกก็ถือว่าใช้ได้กับราคาที่เขาให้มา ซึ่งดูแล้วไม่แพงเลยในส่วนของตัวนี้ เดี๋ยวยังไงเราลองมาแกะกล่องกันดูนะครับ ตัวนี้ ผมเริ่มแกะกล่องตัวนี้กันเนาะ ดูนะครับ ภายในของกล่องภายในของเขาจะมีให้อะไรมาบ้างเนาะ โอเคนะครับ ตัวนี้เขาแพ็คมาก็ถือว่า แพ็คมาได้ดีเลยนะครับ โอเค แพ็กเกจจิ้งโอเค สวยงามเนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาตสักครู่ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องสักครู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอุปกรณ์ที่เขาให้มาจะมีอะไรบ้าง อันนี้เรามาลองแกะกล่องกันดูเนาะว่าเขาแพ็คมาเป็นยังไงบ้าง ก็คือการแพ็ค ของเขาถือว่าโอเคเลยนะครับ แน่นหนานะครับ กล่องแข็งแรงนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ครับผม อันนี้ตั้งกล้องเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูเนื้องานภายในกันนะครับสำหรับตัวเจ้า TOSAKA รุ่น 5200 ตัวนี้นะครับ มีโค้ดรหัสนำหน้าของเขาคือ BQ เนาะ ตัวนี้รูปทรงของเขาเป็นรุ่น 5200 นะครับ ก็คือรุ่นตัวนี้ เป็นรุ่นที่คนนิยมใช้กันนะครับ ลูกสูบขนาด 45 มิลเนาะ เรียกกำลังได้อยู่ประมาณ 3.5 แรงม้านะครับ เพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนซึ่งตัวนี้แต่ก่อนที่ผมเอามาขายเนี่ยจะเป็นสเตอร์เฟืองนะครับ สเตอร์เฟือง 3/8 แต่ว่าถ้าสเตอร์เฟือง 3/8 ของรุ่น 5200 เนี่ยเขาจะไม่สามารถรองรับโซ่กลางได้เนาะ แต่ว่าตัวนี้มาเป็นสเตอร์พ่วงแหวนให้เลยนะครับ 3/8 เนาะ สามารถเปลี่ยนบาร์และใส่เป็นโซ่กลาง 3/8 ได้เลย โซ่เล็กได้ โซ่กลางได้เนาะ ตัวนี้ก็อำนวยความสะดวกในส่วนของตัวนี้ให้กับลูกค้าของเราเนาะ แล้วก็สำหรับตัวนี้ เดี๋ยวเรื่องราคาเดี๋ยวผมแจ้งท้ายคลิปดีกว่า ราคาโปร แต่ว่าเดี๋ยวผมจะขึ้นข้อมูลไว้ให้ข้างใต้คลิปนะครับ ว่าราคาโปรโมชั่นตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เนื้องานของเขาถามว่า ตัวโครงสร้างแข็งแรงครับ ใหญ่ เนื้องานพลาสติกอาจจะไม่ได้สวยผิวงานจะไม่ได้เนี้ยบเท่าตัว 999 เนาะเพราะว่าตัวนั้นเป็นตัวท็อปของตัว TOSAKA เนาะ เนื้องานพลาสติกจะค่อนข้างเนี้ยบกว่านี้แต่ว่าเรื่องราคาตัวนี้ประหยัดกว่าค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวผมบอกไปเลยดีกว่าตัวนี้ผมจัดโปรให้ ในราคารวมส่งชำระเงินปลายทางอยู่ 3,390 บาทนะครับตัวนี้สำหรับเจ้า TOSAKA 5200 ราคาไม่แรงนะครับแต่ว่าถามว่าตัวนี้ที่ผมบอกว่าที่ผมเอามาเลือกมาให้เล่นเนี่ยคือ มันเป็นด้วยเรื่องอะไหล่ภายในดีกว่าเดี๋ยวผมมาผ่าให้ดูอีกทีนึงว่าอะไหล่ภายในของเขาใช้ของยี่ห้ออะไรกันบ้างเนื้องานอะไหล่ภายในคุณภาพประมาณไหนเนาะแต่ว่าเบื้องต้นเรามาดูตัว อันนี้ก่อนอุปกรณ์ที่เขาให้มานะครับ ตัวเครื่องเนาะโอเคฝาข้างแต่ว่าชุดนี้จะเป็นชุดตั้งโซ่ด้านหน้านะครับตัวนี้ แต่เราไม่ซีเรียสนะครับเวลาจะเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนสามารถเปลี่ยนใส่เป็นชุดตั้งโซ่ด้านข้างได้แต่ว่าจริงๆแล้วตั้งด้านหน้าหรือตั้งด้านข้างก็ไม่มีผลเนาะสำหรับคนใช้งานแต่อาจจะถ้าตั้งด้านข้างอาจจะสะดวกกว่านิดนึง ฝาข้าง อุปกรณ์ให้มานะครับเป็นบาร์ขนาด 11.5 นิ้วนะครับของ TOSAKA นะครับ ทีนี้ก็ ใช้ได้ระดับหนึ่งเนาะ ปลอก safety ครอบบาร์นะครับ โซ่แถมมา1เส้นนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้ระดับหนึ่งแต่ว่าสำหรับลูกค้าเราที่มีอุปกรณ์หนักอยู่แล้วเนี่ยไม่มีปัญหาครับสามารถเอาไปใส่ได้เลย กระป๋องผสมน้ำมันนะครับขนาด500อันนี้เป็นคู่มือนะครับของ TOSAKA เขานะครับ TOSAKA 5200นะครับ อุปกรณ์ ถอดประกอบฟันฉลาม น็อตให้มาครบนะครับตัวนี้ก็จะมีเพิ่มเติมมาเป็นตะไบที่เขาแถมมาให้แต่ว่าตะไบแถมก็อย่างรู้ๆกันก็ใช้งานได้ระดับหนึ่งตัวนี้จะมีจุกยางกั้นกำลังอยู่ที่ตัว ID ของคาบูนะครับตัวนี้เวลาเราจะใช้งานก็ถอดออกแต่ว่าเบื้องต้นเวลาเราจะส่งให้ลูกค้าตัวนี้เราจะเทสเครื่องแล้วก็จูนเครื่องให้พร้อมนะครับก่อนส่งทุกเครื่องเนาะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอันนี้กันดีกว่ามาระเบิดผ่าเครื่องเพราะว่าผมให้ช่างของผมเนี่ยผ่าเครื่องจริงๆแล้วเครื่องตัวนี้ผมเพิ่งได้รับมานะครับก็ จริงๆก็เห็นพร้อมๆกับ ทุกคนในคลิปนี้แหละแต่ว่าตัวนี้ช่างของที่ร้านเราเขาระเบิดมาให้ เขาระเบิดเครื่องมาให้ดูเพราะว่าก่อนเราจะเอามา ทำคลิปเนี่ยเราต้องดูอะไหล่ภายในทุกอย่างระเบิดเครื่องดูก่อนที่เราจะเอามาทำคลิปเนาะอันนี้ บอกคำเดียวครับชิ้นส่วน อันนี้ก็ชิ้นส่วนปีกย่อยตัวนี้เราไม่ดูตัวเราจะดูตัวอะไหล่หลักๆตัวสำคัญสำคัญเนาะ แข้งเครื่องก็ถือว่างานออกมาสวยนะครับ สายยางก็ถือว่าหนาดี อันนี้ผมก็เพิ่งเห็นพร้อมๆกับเพื่อนๆเนาะ ตัวนี้แม่ปั๊ม น้ำมันเลี้ยงโซ่เรามาดูอะไหล่ตัวสำคัญกันดีกว่านะครับเริ่มต้นจากตัวที่สำคัญที่สุดก็คือตัวเสื้อสูบนะครับตัวนี้ เสื้อสูบตัวนี้จะใช้ขนาด45ลูกสูบขนาด45มิลเนาะตัวนี้โค้ดรหัส52นะครับก็คือรุ่น 5200 เนาะ ผิวสัมผัสตัว เสื้อสูบ ให้ผมประเมินนะผมบอกตรงๆว่าถือว่าผิวสัมผัสเยี่ยมดีเยี่ยมงานเกรดคุณภาพครับผมอย่างที่ผมว่าครับราคาขนาดนี้แล้วเขาอัปเกรดมา รหัสที่เขาแจ้งมาก็คือ BQ ก็คือตัว Best Quality เนาะมันมาจากอะไหล่ภายในมากกว่าซึ่งถ้าสังเกตดูดีๆเสื้อสูบเนี่ยของเขาดูครีบหนาครับงานเรียบมากเลยอันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตมาเปรียบเทียบกับอีกตัวอีกเสื้อสูบหนึ่งเนาะ ซึ่งเสื้อสูบตัวนี้จะเป็นเสื้อสูบของ สังเกตดูนะครับ ZM 52 ก็คือ Somax นะครับตัวนี้เป็นงานของ Somax เนาะ เนื้องานผิวสัมผัสคล้ายคลึงกันมากนะครับ ถ้าเปรียบเทียบ กัน สวยทั้งคู่ครับผมตัวนี้ก็คืองานคุณภาพทั้งคู่นะครับ เวลา เลื่อยยนต์ราคาต่างกันเนี่ยมันเป็นเพราะอะไหล่ภายในมากกว่าเนาะบางทีเราดูว่าเอ้ยยี่ห้อนั้นทำไมมันถูกยี่ห้อนี้ทำไมมันแพงแต่จริงๆแล้วคุณภาพของเขาขึ้นอยู่กับอะไหล่ภายในเนาะ ตัวนี้ สวยนะครับเสื้อสูบของตัว TOSAKA 5200 ถามว่ากับราคาขนาดนี้ผมถือว่าคุ้มมากเนาะ อันนี้ก้านสูบนะครับก้านสูบเขาก็ทำมางานเนี้ยบนะครับ45ก็คือ45มิลเนาะลูกสูบขนาดลูกสูบของรุ่น 5200ต่อไปก็เป็นส่วนของคอยไฟตัวนี้คอยไฟเขาก็ใช้ของ iPool เลยนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นงานคุณภาพสูงนะครับของ iPool คือเขาไม่กักอะไหล่ภายในเลยนะครับในส่วนของตัว TOSAKA 5200 กับราคาที่เขาทำมาดูจานไฟจานไฟก็เป็นของ iPool นะครับ ถือว่าให้อะไหล่ภายในมาเกรดงานคุณภาพสูงนะครับภายนอกเนื้องานพลาสติกก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับตัวนี้ถือว่าน่าใช้อีกตัวหนึ่ง คาบูที่เขาเลือกใช้ก็จะใช้ของ Stable นะครับตัวนี้ สวยงามนะครับ ของ Stable ความละเอียดเขาก็จะค่อนข้างสูงเนาะถ้าเป็นคาบูที่ ยี่ห้อดีๆที่เขาทำงานของเขามาดีๆเนี่ย ครับแป๊บหนึ่งเนาะ โอเคก็ ประมาณนี้ก่อนเดี๋ยว พามาดูตัว เครื่องอีกครั้งหนึ่งชุดสตาร์ทของเขาตัวเนี้ยที่เขาให้มาเป็นชุดสตาร์ทแบบหนักนะครับลานหนักนะครับไม่ใช่ลานเบาเนาะแต่ว่าถ้างานที่ดีๆอย่างที่ผม แจ้งไปทุกๆคลิปเนาะถ้าเป็นลานหนักเนี่ยถ้าเขาทำมาดีเนี่ยเวลาเราดึงสตาร์ทดึงให้เขาเกี่ยวเขี้ยวสตาร์ทเขาเกี่ยวและใช้วิธีกระตุกนะครับถ้างานดีๆเนี่ยมันจะโล่งมากมันจะไม่ได้หนักนะครับกระตุกปึ๊บคือเมื่อกี้ผมลองสตาร์ทคร่าวๆเนี่ย โล่งถือว่าโล่งมากครับในส่วนของตัวนี้ จากผิวสัมผัสก็ถือว่าใช้ได้งานไม่ได้ขี้เหร่นะครับภายนอกแต่ว่าข้อดีของเขาคืออะไหล่ภายในมากกว่ากับราคา 3,390 บาทผมถือว่าตัวนี้คุ้มสามารถรองรับงานหนักอุปกรณ์หนักได้สบายๆครับไม่ต้องเป็นห่วงเนาะโอเคครับเดี๋ยวยังไงผมพามาลองสตาร์ทฟังเสียงเครื่องกันดูดีกว่าแล้วเรามาลองวัดรอบกันว่าของเขาจะขึ้นอยู่ประมาณที่เท่าไหร่เนาะเดี๋ยวผมลองจูนคร่าวๆให้ก่อนนะครับสักครู่นะครับ ครับผมเดี๋ยวผมจะพามาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องของเขาก่อนเนาะเสร็จแล้วเราจะตามด้วยการลองวัดรอบของเขาดูนะครับว่ารอบของเขาจะขึ้นไปอยู่ที่เท่าไหร่เนาะสำหรับเจ้า TOSAKA 5200 ตัวนี้เนาะ ส้มดำนะครับตัวนี้ ดูกรองเขากรองเขาก็ทำมาเป็นสี่เหลี่ยมใหญ่นะครับตัวนี้กรองใหญ่ ถือว่าเนื้องานพลาสติกไม่ได้ขี้เหร่นะครับแน่นหนานะครับกับราคานี้ถือว่า คุ้ม อันนี้บอกคำเดียวถือว่าคุ้มนะครับอันนี้เมื่อกี้ผมลองสตาร์ทมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องอีกทีอันนี้เราไม่ต้องโช้คแล้วเนาะ ขออนุญาตเร่งเครื่องให้ฟังเสียงนะครับ เดี๋ยววอร์มเครื่องแป๊บนึงนะครับเมื่อกี้พักไว้ค่อนข้างนาน เอาเดี๋ยวเราลองวัดรอบกันเลยนะครับเดี๋ยวให้ช่างแบงค์เขามาลองวัดรอบให้ดูกันเนาะ ขออีกทีครับ เดี๋ยวขออีกครั้งแล้วกันเนาะ โอเคครับ โอเคครับสำหรับเจ้าตัว TOSAKA 5200 ตัวนี้จากที่เราวัดรอบเนี่ยขึ้นอยู่ตีไปง่ายๆว่าอยู่ราวๆ 14,000 รอบเนาะตัวนี้ก็ถือว่าแรงเหลือเฟือนะครับตัวนี้ผมเอาตรงๆผมยังจูนไม่สุดเนาะเพราะว่าถ้าเครื่องใหม่ๆเนี่ยเราจะจูนไม่สุดให้เต็มที่เนาะก็เป็นการถนอมเครื่องด้วยเครื่องใหม่เนาะเราไม่จำเป็นต้องจูนขนาดนั้นคือการจูนเนี่ยผมแนะนำว่าจูนให้เพียงพอกับการใช้งานก็พอก็คือจะไม่ได้ เปลืองน้ำมันมากแล้วก็ เวลาเราใช้งานเนี่ยมันก็จะ smooth เนาะเวลาเครื่องมันใช้งานคือความ smooth มันก็จะมีมากกว่า ถ้าเราจูนให้แรงมากไปเนี่ยแรงกระชากมันก็จะค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ตัวนี้ผมฝากไว้ให้เพื่อนๆประกอบการตัดสินใจในการซื้อเลื่อยยนต์เนาะกับราคาตอนนี้คือผมจัดโปรให้รวมส่งชำระเงินปลายทาง 3,390 บาทนะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจสามารถทักมาในไลน์ของที่ร้านได้นะครับ ข้อมูลเราจะผมจะลงไว้ให้อยู่ใต้คลิปนะครับ อยู่มุมด้านขวาจะมีลูกศรเล็กๆ อยู่มุมขวาล่างของคลิปเนาะเวลาเราดูเนาะจิ้มตรงนั้นก็คือข้อมูลของที่ร้านเราตำแหน่งที่ตั้งพิกัด แล้วก็เบอร์โทรผม แล้วก็จะมีไลน์ของที่ร้านเราเราจิ้มไปตรงนั้นนะครับ ก็จะเด้งเข้ามาหาไลน์ของที่ร้านเราเลย ตัวเนี้ย สามารถสั่งเข้ามาทางไลน์ได้ หรือถ้าไม่ได้เล่นไลน์ก็สามารถสั่งเข้ามาทางเพจของที่ร้านเราได้นะครับ หรืออีกกรณีหนึ่งก็โทรมาหาผมโดยตรงได้เบอร์ของผม ที่ให้ไว้ตัวนั้นจะเป็นเบอร์ผมโดยตรงเนาะจะคุยกับผมโดยตรงเลยนะครับ ตัวนั้น โอเคครับ สำหรับเจ้า TOSAKA 5200 ก็จัดโปรตอนนี้ 3,390 บาท อันนี้ก็ประกอบการตัดสินใจเนาะสำหรับ ท่านใดที่มีงบประมาณไม่มากต้องการเครื่องที่คุณภาพสูงๆอะไหล่ภายในคุณภาพดีๆ แรงๆ รองรับงานได้ทุกประเภท ตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับสำหรับเจ้า TOSAKA 5200 เนาะ ยังไงผมก็คลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้ว ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ครับผมร้าน MR อุปกรณ์เชียงรายขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ